สวัสดีครับ เจอกันกับหมอก Channel อีกแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่สิบเอ็ดกันยายนนะครับเนาะสองห้าหกสามครับ มื้อนี้ก็ติพา เอฟ ซี มาอัปเดตทงหน้า ป่าข้าว หลังบ้านตะหมานที่เราครับสอท่อหมานเฮาครับผม อันนี้ก็อยู่หลังบ้านเพิ่นนะครับเด้อทงหน้าเฮาก็อยู่ทงหน้าเพิ่นนะครับ มื้อนี้ก็มีครับ มียานางป่าเขามานำครับ นะครับเพิ่นขอติดตามมาเบิ่งตรงหน้าพร้อมครับ งานติดบ้านครับเขาเริ่มล่มแล้วครับนี่ มันสูงเกินครับ ขนาดเขามาตัดไว้ครับสองรอบนี่ก็ยังขึ้นสูงคือเก่าครับ เพราะว่ามันเป็นต้นน้ำน้ำตีนบ้านมันไหลลงมานะครับเนาะ มันนี่อุปกรณ์กับพร้อมปานใดครับลืมรองเท้าบูท แต่ว่าก็จะไปเบิ่งคือเก่าครับเพราะว่าน้ำมันไหลครับ ไปกันครับ ให้เบิ่งไกลๆนะครับเด้อเขาเฮาเริ่มสูงเริ่มงามแล้วครับนี่ หลังจากเฮาปุ๋ย ปุ๋ยหมากเมื่อวานครับ จากที่ตอนแรกนะครับมันยังบ่เขียวครับตอนนี้ก็เริ่มเขียวขึ้นมาแน่สักหน่อยแล้วครับ แต่ว่าพระเอกเก่าของเฮาครับ กระปูครับหลายคือเก่าครับผม ไปกันครับผมเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งจุดที่น้ำมันหัวกันครับ ตรงมุมพุ่นครับ ทั้งป้ายางแล้วครับเจ๊ไก่พุ่นเนาะครับเนาะพูนหุ่นแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพายางไปเบิ่งเนาะครับเนาะ พี่น้องสังเกต ต้นเขาเขาด้วยครับเด้อ เดือนกันยายนนี่ต้นเขาเขาก็เริ่มกลมแล้วครับนี่ มันไก่สีม่านแล้วครับเนี่ยเขา ของมันไก่สีม่านแล้วครับ เนี่ยครับ กลมมาแล้วครับ อันนี้เป็นหน้างานสุดท้ายของงานห้องครับต่ำสุดแล้วครับ หน้างานนี่ก็สิได้ปุ๋ยหลายกว่าหมู่ เพราะว่ามันไหลมาจากข้างเทิงครับ มันก็เลยงามกว่าหมู่ครับเนี่ย สูงท่วมหัวแล้วครับแต่เขาลงไปข้างล่างนี่ครับ เนี่ยครับ หลังจากที่ฝนตกวันเสาร์ครับ น้ำก็หล่นได้ครับนี่ เนี่ยครับผม หล่นออกครับ ถ้ามันหล่นเขาก็ต้องปล่อยมันไปครับ <coughs> นี่ครับหมองนี้เขาเป็นคน เข้ามาปั่นไว้ครับแต่ว่าน้ำไหลครับเนี่ย ท่วมล้นไหลออกเลยครับเนี่ย ครับโอเค มีหมองหัวครับมีแต่หมองน้ำล้นครับปล่อยมันไปครับมันล้น นะครับเสียพี่น้องเบิ้ง ต้นเขาครับ กลมมาแล้วครับเนี่ย สังเกตได้ครับเด้อ เดี๋ยวแต่สิมันสิม่านท้องแล้วครับบัดนี้ เนี่ยครับ เดือนหน้านี่ก็อาจจะม่านแล้วครับเนี่ย กะงามอยู่ครับปีนี้ถึงน้ำท่าจะบ่ดีท่อปีที่แล้วครับ กะมาตกมาเป็นระยะระยะพ่อให้เขาเฮาได้ฟื้นขึ้นชีพอยู่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตรงตีนปลาเนาะครับเนาะ ตีนปลาเนี่ยอาการหนักช่วงฝนขาดครับ เลี้ยงแห้งจนเขาเกือบตายครับไม่ได้หยาครับ ก็เลยเดี๋ยวมาตัดแล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่ครับไปเบิ่งว่าถ้าน้ำมาแล้วมันจะขึ้นสภาพหน่อยหลายปานใดครับ เดี๋ยวเขาต้องฟ้า มองหกนี่ไปจังหน่อยครับเนี่ยหกแห้งครับ หญ้าท่วมหัวเลยครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งงานติดปลากันครับผม ครับอันนี้ก็เป็นสภาพงานติดปลาครับ มองทาล่มกับทาล่มแล้วครับเนี่ย แต่ว่ามันก็ขึ้นครับขึ้นมาหลายเลยครับเนี่ยตอนแรกนึกว่าจะบ่ได้ บ่ได้เขาแล้วครับเนี่ย หลังจากใส่ปุ๋ยตัดหญ้าฉีดยาฆ่าหญ้าเรียบร้อยครับมันก็กลับขึ้นสภาพขึ้นมาครับหลังจากที่ฝนตกลงมาครับเนี่ย เนี่ยครับ อันนี้น่าจะเป็นกระปูหรือว่าสันกระบอกหอยแล้วครับกินมันครับเนี่ย เนี่ยครับ นะครับกระปูมันกำลังกินอยู่ครับนะ ต้นเขาไว้ไว้อยู่นะครับ นั่นแหละครับนะ เตียงยุนยุนยุนอยู่ครับพี่น้องเห็นบ่ ไปกันครับ ไปเบิ่งฟังทั้งพุ่นกันครับบัดนี้หน้าติด สนบ้านทั้งฟังพุ่นครับ หน้าตรงนี้ก็จิ พ่อได้ น่าจะพ่อได้แก้คัดอยู่หรอกครับผมไปกันครับผม ครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ จบภารกิจแล้วครับนี่ อาจกันแท้นะ น้ำหัวครับหลายจุดอยู่ครับผม วันนี้ก็ได้ไล่เบิ้ง เป็นสิเบิดแล้วล่ะครับ วันนี้ก็สิพ่อแค่นี้ก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวฝนตกไหมเขาจังมาเบิ่งใหม่ครับผม เพราะว่ามื้อนี้อุปกรณ์เขาบ่ค่อยพร้อมมื้อใดเขาลุยได้บ่เต็มที่ครับ เขาบ่ได้เอารองเท้าบูทมานำครับมัน อันตรายครับทั้งหญ้าทั้ง เศษหินเศษดินครับ เอาแค่ทำพ่อใดก่อนครับตัวใดที่จุดหนักๆเข้ากับปล่อยไปก่อนครับ เดี๋ยวเขาจังมาเบิ่งใหม่ ก็ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับที่เขามาติดตามเบิ่ง สำหรับช่อง หมอก Channel นะครับช่องนี้ YouTube หน่อยๆช่องนี้นะครับเด้อ เอาไว้เที่ยวหน้าเดี๋ยว ผมจะพามาอัปเดตป่าเขาอีกรอบนึงนะครับเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ